จากวันแห่งการเริ่มต้น สู่วันแห่งการจากลา คืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้น ภารกิจจากการงานช่วยสร้างผสานความผูกพันให้แน่นแฟ้น จากคนที่ไม่เคยรู้จัก แปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญ ผู้คอยสนับสนุนทุกการสร้างสรรค์ จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจ เมื่อวันเวลาผ่านไป ทุกสิ่งล้วนต้องเคลื่อนตาม แต่สิ่งที่ดียังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเราชาวแสดขาว ขอแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวความสำเร็จของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนองครักษ์ นายองอาจ พุ่มมี พวกเราขอขอบคุณทุกความเสียสละของท่าน ทุกสิ่งเหล่านั้นจะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป
นายองอาจ พุ่มมี ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนองครักษ์ ประวัติส่วนตัว นายองอาจ พุ่มมี เกิดเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2505 มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ คู่สมรสคือ นางนิตยารัตน์ พุ่มมี มีบุตรธิดาสองคนคือ แพทย์หญิงณัฐิยา พุ่มมี และนายเอกรัตน์ พุ่มมี การศึกษาสูงสุด ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช 2524 โรงเรียนบ้านวังสมบูรณ์ จังหวัดปราจีนบุรี ปีพุทธศักราช 2535 อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านดอนกลาง จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2543 อาจารย์สอง โรงเรียนวัดดอนยอ จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2547 รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านพริก จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2548 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขุม จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2551 ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกำแพงเสียน จังหวัดนครนายก ปีพุทธศักราช 2558 ผู้อำนวยการโรงเรียนปากพลีวิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 7 ปีพุทธศักราช 2561 ถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนองครักษ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาปราจีนบุรีนครนายก รวมอายุราชการ 43 ปี 2 เดือน ปัจจุบัน ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนองครักษ์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาริกาคงมั่นค่ะ
ดิฉันนางสาวสิทธิสุนีนุ่มสารพัดนึกค่ะ
ผมนายกิตพงศ์ผักขาวนะครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากนักเรียนโรงเรียนองครักษ์ครับ
ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมาพูดถึงผลงานของท่านผู้อำนวยการองอาจผู้มีนะคะ ซึ่งผลงานของท่านเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ดิฉันคิดว่าท่านเนี่ยให้ความสำคัญและสนับสนุนในหลาย ๆ ด้านเลยค่ะ
ถูกต้องแล้วครับน้องขิง ท่านได้ให้ความสำคัญต่างๆ มากมาย เช่นความสำคัญที่ผมนึกถึงก็คือ ท่านให้ความสำคัญกับสภานักเรียนโรงเรียนองครักษ์ของเราเป็นอย่างมากเลยครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ ท่านผู้อำนวยการของเรานะคะ ให้ความสำคัญกับสภานักเรียนของเรามากๆ เพราะว่าสภานักเรียนเนี่ยเปรียบเสมือนตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนองครักษ์ทุกคนเลย นับตั้งแต่ที่ท่านผู้อำนวยการเข้ามาเป็นท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนองครักษ์ของเรานะคะ ท่านเนี่ยได้นำพาสภานักเรียนของเราไปศึกษาดูงานณโรงเรียนต่างๆ เพื่อทำให้สภาของเราเกิดศักยภาพการเรียนรู้ เสริมสร้างบุคลิกภาพ หรือในด้านต่างๆ อีกมากมายเลยนะคะทำให้เกิดความเป็นผู้นำที่มากยิ่งขึ้น สภานักเรียนของเราเนี่ยถึงได้มีคุณภาพในทุกวันนี้เลยนะคะ
ถูกต้องแล้วครับ นอกจากนี้นะครับท่านผู้อำนวยการยังได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาด้านวิชาการต่างๆ เป็นอย่างมากด้วยครับ
ใช่ค่ะ อย่างโรงเรียนของเรานะคะ ก็มีทั้งห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์นะคะ จนสามารถรังสรรค์งานวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์และเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทั้งยังมีห้องเรียนภาษาอังกฤษ MEP ค่ะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีทักษะความรู้ทางด้านวิชาการ และสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้ค่ะ ทั้งยังมีห้องเรียนศิลป์ธุรกิจค่ะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีกระบวนการความรู้ ความคิดสติปัญญา คุณธรรมจริยธรรมค่ะ ดิฉันเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยค่ะ และเท่าที่ทราบมานะคะ ท่านผู้อำนวยการเนี่ยอดีตเคยเป็นครูพละศึกษาค่ะ
ใช่แล้วครับน้องขิง ท่านเนี่ยเป็นอดีตครูพละศึกษาครับ และท่านก็เลยได้ให้ความสนับสนุนและได้ให้ความสำคัญทางด้านกีฬาด้วยนะครับ โดยทางโรงเรียนของเรานะครับมีการจัดกีฬาภายในเป็นประจำทุกปี หรือที่เรียกว่ากีฬาสีนะครับ โดยเราเรียกว่าองครักษ์เกมนะครับ ท่านได้ให้ความสำคัญและมีจุดประสงค์ของงานเพื่อให้ความสนับสนุนทางด้านกีฬา และให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และสมบูรณ์พร้อมที่จะต่อสู้กับอุปสรรคทางด้านกีฬานะครับ และทำให้เรารู้จักการแพ้ชนะการให้อภัย และรวมถึงความสำคัญที่สุดของกีฬาสีนะครับก็คือการได้ให้ความ รู้จักความสมัครสามัคคีนะครับ
นอกจากนี้นะคะยังรู้ไหมคะว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีชมรมที่มีชื่อว่า To be Number One ด้วย
อ๋อ
ค่ะชมรม To be Number One ของเรานะคะเป็นชมรมที่เสริมสร้างให้นักเรียนของเรานะคะห่างไกลจากยาเสพติดเป็นโครงการที่ทำให้นักเรียนของเรานะคะเสริมสร้างความมั่นใจ พัฒนาศักยภาพและคุณภาพของโรงเรียนนะคะให้คนรุ่นใหม่เนี่ยเชื่อมั่นและภูมิใจในตัวเองค่ะ
อ๋อ นอกจากนี้นะครับยังมีโครงการ i Classroom นะครับหรือห้องเรียนดิจิตอลนะครับโดยมีการจัดการเรียนและสนับสนุนผู้เรียนด้วยเทคโนโลยีระบบดิจิตอลนะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีและดิจิทัลของนักเรียนครับ
ทำให้เห็นเลยนะคะว่าท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเราเนี่ยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาการเรียนรู้ในหลายๆด้านเลยนอกจากห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้อำนวยการองค์อาจผู้มีค่ะ ที่ให้ความสนับสนุนและดูแลนักเรียนโรงเรียนองครักษ์มาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้ เราก็ มาอยู่กับอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เราเนี่ยจะมาสัมภาษณ์ท่าน เกี่ยวกับความประทับใจ ที่มีต่อท่านผู้อำนวยการองค์อาจผู้มีของเรา และก็อยากจะให้ท่านเนี่ยได้ฝากคำอวยพรเล็กๆน้อยๆไปถึงท่านผู้อำนวยการนะครับ ในการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับอาจารย์สมจิตหอมลำดวน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะสำหรับการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะคะของท่านผู้อำนวยการนะคะ สิ่งแรกเลยความประทับใจนะคะก็คือ ตั้งแต่ที่ท่านมาอยู่เป็นผู้อำนวยการที่โรงเรียนนี้ สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือ ท่านมาโรงเรียนเช้ามากนะคะ เป็นผู้อำนวยการที่มาโรงเรียนได้เช้า จนดิฉันไม่เคย มาทันท่านเลยสักวัน
อืม
ยกเว้นวันที่ท่านไปราชการ
อ่าก็คือพี่เนี่ยไม่เคยมาโรงเรียนก่อนผอได้เลยสักครั้ง
วันที่ท่านไปราชการพี่มาก่อน
อ่าโอเคและความประทับใจอื่นมีไหมครับ
นะคะ อีกความประทับใจหนึ่งนะคะสำหรับ ท่านเป็นผู้บริหารที่ใส่ใจลูกน้องทุกคน บุคลากรของโรงเรียนเรามีเป็นร้อย ท่านมีความสามารถจำชื่อจำนามสกุลของบุคลากรทุกคนได้ ซึ่งเป็นพี่ทำไม่ได้แสดงว่าท่านอัจฉริยะมาก
อืม อ่า
ที่จำได้ขนาดนี้
ก็คือท่านผอเนี่ยจำชื่อผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนได้หมดเลยในโรงเรียน
ใช่ เป็นพี่จำได้บางคนพี่จำได้ชื่อเล่นอย่างเดียว
อ่าก็คือหมายความว่าต้องมีเฉพาะอัจฉริยะเท่านั้นที่จะทำแบบนี้ได้นะครับ
คงจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
และคำถามที่สองนะครับอยากจะให้อาจารย์สมจิตเนี่ยพูดความรู้สึกต่อการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะครับสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะสำหรับการเกษียณอายุราชการนะคะของท่านผู้อำนวยการในครั้งนี้ พี่มีความรู้สึกใจหายมากที่เราจะต้อง ขาดผู้นำนะคะที่มีความชำนาญและมีความรู้ความสามารถอย่างมากมายนะคะทำให้รู้สึกใจหายดูเหมือนมันไวอ่ะเหลืออีกไม่กี่วันเอง
อืม อื ม อ่า
นะคะ ใจจริงแล้วอยากให้ท่านอยู่ต่ออีกสัก 4-5 ปี
อ๋อก็คืออยากให้เกษียณสัก70ไปเลยเพราะว่าท่านผู้อำนวยการเนี่ยเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพมาก
นั่นแหละก็ยังดีค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพนะครับ
แต่ก็เห็นใจแกแกก็บอกว่าแกก็อยากพัก
อ่า
แต่ว่าจริงๆแล้วใจจริงแล้วก็ยังไม่อยากให้แกพักค่ะ
อ่า งั้นเดี๋ยวเราต่อเนื่องเลยอาจารย์สมจิต อยากให้อาจารย์สมจิตเนี่ยได้กล่าวคำอวยพรเล็กๆน้อยๆให้กับท่านผู้อำนวยการองค์อาจผู้มีของเรา นะครับ
นะคะ สำหรับการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะคะขอให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ มีความสุขกายสุขใจนะคะกับการเกษียณอายุราชการนะคะอะไรที่ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางท่านจะไปสละทางธรรมที่ได้ข่าวมานะคะ
อ่า อ่า
ก็ขอให้ท่านมีความสุขนะคะแต่อย่าลืมโรงเรียนองครักษ์นะคะยังไงก็กลับมาหาทุกคนที่โรงเรียนองครักษ์ด้วยนะคะ
อ่า ขอบคุณอาจารย์สมจิตเป็นอย่างมากเลยครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และวันนี้ เราก็มาอยู่กับท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้เนี่ยอยู่กับโรงเรียนองครักษ์ของเราเนี่ยมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรเลยทีเดียวนะครับซึ่งอาจารย์ท่านนี้เนี่ยอยู่มาก่อนที่ท่านผู้อำนวยการองค์อาจผู้มีเนี่ยจะมาที่โรงเรียนองครักษ์สินะครับแถมยังเป็นอาจารย์ที่สอนผมมาด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับท่านอาจารย์ยาติมาเผือกวัฒนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และในวันนี้นะครับเราก็มี3ประเด็นสำคัญหลักเลยที่จะมาพูดคุยกับท่านอาจารย์ยาติมาเผือกวัฒนะของเรานะครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับท่านผู้อำนวยการองค์อาจผู้มีผู้อำนวยการโรงเรียนองครักษ์ของเรานะครับไปที่ประเด็นแรกกันเลยอยากจะให้อาจารย์ยาติมานะครับพูดความประทับใจที่มีต่อท่านผู้อำนวยการของเราสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ นับตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการองค์อาจพุ่มมีได้มาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ความประทับใจที่มีต่อท่านผู้อำนวยการก็คือ ท่านมีความเป็นกันเองกับบุคลากรครูและก็ บุคลากรอื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนเรานะคะ แล้วก็ มีการทำงานร่วมกับเพื่อนครู ด้วยความเป็นพี่เป็นน้องนะคะ มีอะไรท่านก็จะพูดคุยและให้คำแนะนำในการทำงาน แก่คุณครูทั้งหลายนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกในสิ่งที่ไม่ว่าพวกเราอยากจะริเริ่มทำงานอะไรก็ตาม ท่านก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
นะครับ นี่ก็เป็นความประทับใจนะครับเล็กๆน้อยๆของท่านอาจารย์ยติมาของเรานะครับ ซึ่งเป็นครูที่อยู่กับโรงเรียนองครักษ์เนี่ยมาแสนนานนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ประเด็นที่ 2 กันเลยครับ อาจารย์ยติมาครับ อยากให้อาจารย์ยติมาเนี่ยได้ กล่าวความรู้สึกในการเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการในครั้งนี้ครับ สักนิดหนึ่งครับ
ค่ะ ในโอกาสที่ท่านผู้อำนวยการได้จะเกษียณอายุราชการนะคะ ก็มีความรู้สึกยินดีที่ท่านได้ เกษียณอายุราชการ ท่านก็จะได้พักผ่อน แล้วก็ได้มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ท่านรักนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกที่จะเสียดายที่จะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ร่วม ในการทำงานด้วยกันนะคะ ก็ บางทีก็อาจจะมีโอกาสต่อไปข้างหน้าถ้าท่านได้มีเวลาหรือว่ามีโอกาสก็อาจจะได้กลับมาเยี่ยมเยียนพวกเราบ้างนะคะค่ะ
นี่ก็เป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับของอาจารย์ยาติมานะครับที่มีต่อท่านผู้อำนวยการองค์อาจพุ่มมีของเราในการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้ครับเดี๋ยวเราไปที่ประเด็นสุดท้ายกันเลยครับอาจารย์ยาติมาอยากให้ท่านอาจารย์ยาติมานะครับ พูด หรือว่าอวยพรเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับท่านผู้อำนวยการของเราในการเกษียณอายุราชการนะครับ
ค่ะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยปกปักคุ้มครอง ให้ท่านผู้อำนวยการได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็มีชีวิตในวัยเกษียณที่มีความสุขค่ะ
นี่ก็เป็นคำอวยพรเล็กๆน้อยๆนะครับจากอาจารย์ยาติมาเผือกวัฒนะของเรานะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์ยาติมาเป็นอย่างสูงครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ในวันนี้นั้น เราจะมาสัมภาษณ์ความประทับใจ และความรู้สึกต่อการเกษียณอายุราชการในครั้งนี้และอยากจะให้ท่านแขกผู้มีเกียรติของเราเนี่ยได้ร่วมอวยพรในการเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการองค์อาจพุ่มมีผู้อำนวยการโรงเรียนองครักษ์ของเรานะครับและในวันนี้เราก็อยู่กับท่านรองผู้อำนวยการทั้ง3ท่านของเราสวัสดีครับ เราไปที่คำถามแรกกันเลยนะครับขอถามไปที่ท่านรองเรวัต งะบุรงค์นะครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนองครักษ์นะครับอยากให้ท่านเนี่ยได้กล่าวความประทับใจนะครับต่อท่านผู้อำนวยการองค์อาจพุ่มมีนะครับสักนิดหนึ่งครับ
ครับสำหรับความประทับใจนะครับกับท่านผู้อำนวยการนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันเลยนะครับก็คือ สิ่งหนึ่งที่เรา สิ่งหนึ่งนะครับที่ตัวผมสามารถเอาจุดเด่นตัวนี้ของผอ.นะครับพยายามเรียนรู้และเอามาใช้ได้คือความเป็นผู้นำของผอ.นะครับในการทำงานในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการกล้าในการตัดสินใจนะครับหรือว่าการดำเนินการต่างๆที่จะช่วยให้ครูและบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยสามารถดำเนินงานหรือว่า จัดกิจกรรมต่างๆ ไปอย่างราบรื่นนะครับถ้าเกิดปัญหานะครับ ความเป็นผู้นำตรงนี้ของท่านผู้อำนวยการเนี่ยจะสามารถนะครับแก้ปัญหาและตัดสินปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้อย่างดีครับ
ก็ขอขอบพระคุณท่านรองเรวัต งบุรงเป็นอย่างสูงนะครับก็คือจับใจความได้ว่าท่านรองเนี่ย มีความประทับใจในความเป็นผู้นำของท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ และ ท่านที่สองนะครับ ก็อยากจะให้ท่านรองจิตตาพรเนียมจ้อยนะครับได้ กล่าวความรู้สึกต่อการเกษียณอายุราชการของท่านผอ.ในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะสำหรับความรู้สึกใน ที่ท่านผู้อำนวยการเกษียณอายุราชการนะคะก็รู้สึกใจหายนะคะเพราะว่าท่านผู้อำนวยการก็คือเป็นผู้นำที่มีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นที่รักของข้าราชการครูทุกคนนะคะ แล้วก็ยังมีน้ำใจช่วยเหลือลูกน้องทุกๆเรื่องนะคะ
ขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการจิตตาพรเนียมจ้อยเป็นอย่างสูงนะครับ และเราก็มาถึงท่านสุดท้ายกันเลยนะครับก็คือท่านรองพิมเพชรเพชรประยูรนะครับอยากจะให้ท่านรองเนี่ยฝากคำอวยพรเล็กๆน้อยๆนะครับไปถึงท่านรองท่านผู้อำนวยการองค์อาจพุ่มมีของเรานะครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะในโอกาสที่ผอ.เกษียณอายุราชการในครั้งนี้นะคะก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะดลบันดาลให้ผอ.เนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงปราศจากโรคภัยและก็ขอให้มีความสุขกับวัยเกษียณค่ะแล้วก็ถ้ามีโอกาสนะคะแวะมาเยี่ยมพวกเราค่ะรั้วแสดขาวแห่งนี้ยินดีต้อนรับผอ.เสมอค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงและในวันนี้นั้นก็ต้องขอ ขอบพระคุณท่านรองผู้อำนวยการทั้ง3ท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์แบบ private ในครั้งนี้ขอขอบคุณครับ